สวัสดีครับพบกับรายการรวมข่าววงการการ์ตูนรายสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับผม ข่าวในอาทิตย์นี้นะครับผมจะเป็นข่าวตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนถึงวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ งั้นมาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับผมอาจารย์โอดะตั้งเป้าหมายเขียนมังงะวันพีซให้ถึง 1,000 ตอนก่อนหมดปี 2020 เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆที่อาจารย์เออิชิโร่โอดะได้เขียนในหน้าคอมเมนต์ของเหล่าผู้แต่งเรื่องในนิตยสารโชเนนจัมป์ฉบับล่าสุดนะครับ โดยเนื้อความคร่าวๆเนี่ยกล่าวว่า ต้องถึงตอนที่ 1,000 ก่อนสิ้นปีให้ได้นะ ซึ่งก็ดูจะเป็นบทความสั้นๆดีนะครับผมโดยในขณะนี้นะฮะมังงะเรื่อง One Piece เนี่ยก็ได้ดำเนินเรื่องมาถึงตอนที่ 991 แล้วนะครับ ถ้านับดีๆเนี่ยก็จะเหลือเวลาอีกแค่ 3 เดือนเนาะก่อนจะหมดสิ้นปีนี้นะฮะ ซึ่งหมายความว่านิตยสารโชเนนจัมป์เนี่ยก็สามารถออกเล่มใหม่ได้มากกว่า 10 ฉบับแน่นอนนะครับผมถ้าอีก 9 ตอนที่เหลืออาจารย์แกไม่เจ็บไม่ป่วยไปซะก่อนนะผมยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะเสร็จทันแน่นอนนะฮะ โอเคครับจบจากข่าวเล็กๆมาต่อที่ข่าวใหญ่กันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะข่าวนี้นะผมจะเป็นข่าวของการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรอีกแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยจะขอพูดถึงการ์ตูนเรื่องนี้แบบ3ข่าวรวดติดต่อกันไปเลยนะฮะ ข่าวแรกเลยนะครับผมร้านออนเซ็นโดนขโมยหนังสือเรื่องไยบะไปมากกว่า 20 เล่มนะฮะ ออนเซ็นโนโมริออนเซ็นแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมได้มีการโพสต์ประกาศบน Twitter เมื่อวันที่ 25 กันยายน ปี 2020 ที่ผ่านมานะฮะ ว่าหนังสือมังงะเรื่องดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ 1-20 เนี่ยได้ถูกขโมยไปจากห้อง Relax Room หรือว่าห้องพักผ่อนของทางออนเซ็นเองนะครับ และขอใช้พลังโซเชียลนะฮะหยุดขโมยคนนั้นโดยที่จะไม่มีการแจ้งความถึงตำรวจนะครับผม ข่าวนี้เนี่ยคงไม่ถึงกับเรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่มากนะครับแต่ได้ออกทีวีของญี่ปุ่นเลยนะฮะ ซึ่งโชคดีนะครับผมที่หนังสือของออนเซ็นแห่งนี้เนี่ยมีสแตมป์ปั๊มไว้ถึง2จุดด้วยกันเนาะทำให้พอมั่นใจได้นะครับผมว่าขโมยคนนั้นเนี่ยไม่น่าจะกล้าไปขายต่อแน่ๆนะครับผม โอเคจบจากข่าวนี้ไปข่าวที่2แบบเร็วๆเลยนะฮะมาที่ข่าวที่2เลยนะครับผมคอมเมนต์ของอาจารย์บนหน้าปกหนังสือดาบพิฆาตอสูรเล่มที่22นะฮะทำเอาแฟนๆเนี่ยเป็นห่วงเลยนะฮะ หลังจากที่ล่าสุดมังงะเรื่องดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ 22 ได้วางขายไปในประเทศญี่ปุ่นนะครับทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยคิดถึงอาจารย์โกโทเกะที่หายไปนานมากนะฮะเพราะว่าเนื้อเรื่องที่ลงในจัมป์รายสัปดาห์เนี่ยมันจบไปแล้วเนาะเหลือแค่เอาเนื้อเรื่องเนี่ยมารวมเล่มเท่านั้นนะครับซึ่งหน้าหลังของปกมังงะรวมเล่มฉบับที่ 22 นั่นเองเนาะอาจารย์ได้เขียนข้อความที่เหมือนจะขำๆนะครับผมแต่ว่าพออ่านดูดีๆเนี่ยก็ไม่ขำเท่าไหร่นะฮะซึ่งเนื้อหาที่แกเขียนนะครับจะเป็นการขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำการ์ตูนและยังพูดถึงวิธีการรับมือกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่กำลังค่อยๆย่างกรายเข้ามารุกรานโลกนะครับและถ้าหากว่าครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงของแกเนี่ยถูกสลับร่างกับมนุษย์ต่างดาวเนาะตัวอาจารย์เองเนี่ยก็คิดโค้ดลับเอาไว้แล้วเหมือนกันแต่ถ้ามนุษย์ต่างดาวมีความสามารถหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้อ่านจิตใจได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดีถึงจะแก้ไขปริศนาได้แต่ก็ยังมีปริศนาใหม่มาอยู่ดีวันนี้กองทัพคุ้มครองโลกคงยังหลับไหลอยู่สินะกรุณาระวังตัวด้วยนะครับ แล้วแกก็พูดกลบไปอีกนะฮะว่าหากดูหนังไซไฟมากเกินไปก็จะคิดแบบนี้แหละเนาะและยังมีการพูดทิ้งท้ายขำๆอีกว่าเมื่อตอนบ่ายที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยเดือดร้อนมากแต่ผู้ช่วยก็เอาขนมมาให้ ซึ่งถ้าอ่านแบบผ่านๆเนี่ยก็ดูเหมือนอาจารย์แกคงอินกับหนังที่เพิ่งดูแค่นั้นเนาะหรือไม่ก็คงแค่เบียวๆเฉยๆนะครับแต่พอลองจับใจความจริงๆเนี่ยเหมือนอาจารย์แกจะสื่อถึงข้อความลับบางอย่างที่อาจจะหมายถึงคนแปลกหน้าที่จู่ๆก็มาเข้าหาอาจารย์หลังจากรู้ว่าอาจารย์มีรายได้จากการเขียนมังงะถล่มทลายนั่นเองเนาะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับผมทำให้แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยออกมาพูดถึงความเป็นไปได้กันเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่จะเป็นอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่านั้นนะฮะก็คงต้องรออาจารย์แกเนี่ยออกมาอธิบายที่หลังนะครับผม แล้วก็มาที่ข่าวสุดท้ายของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมดาบพิฆาตอสูรฉลองครบรอบตีพิมพ์ทะลุ100ล้านออกแอปสร้างตัวละครให้เข้าไปลองเล่นกันเนาะ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงยอดขายที่ทะลุ100ล้านเล่มไปแล้วนะครับมาอาทิตย์นี้เนาะมีการประกาศออกแอป kimetsu no yaiba Maker เพื่อให้แฟนๆเนี่ยได้สร้างตัวละครของตัวเองที่เป็นลายเส้นเหมือนในการ์ตูนออกมาอวดกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งแอป kimetsu no yaiba Maker เป็นแอปที่จะนำส่วนต่างๆของตัวละครในเรื่องอย่างดวงตานะครับจมูกปากโครงหน้าทรงผมและให้ผู้ใช้เนี่ยนำมาประกอบรวมกันเป็นหน้าใหม่ออกมานะและหลังจากนั้นที่ทำเสร็จเนี่ยก็สามารถนำภาพนั้นไปแชร์ลงบนโซเชียลได้นะครับผม ใครที่อยากสร้างตัวละครเท่ๆเป็นของตัวเองเนี่ยก็คงต้องลองหามาโหลดเล่นกันแล้วนะครับโอเคจบจากข่าวของการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรไปนะครับผมมาต่อที่ข่าวเล็กๆนี้กันดีกว่านะฮะ วิถียอดพ่อบ้านฉบับคนแสดงเผยภาพหลักก่อนฉายแล้ว ถือว่าเป็นข่าวเล็กๆแก้เครียดนะครับผมกับการนำผลงานมังงะมาทำเป็นละครฉายทางทีวีเนาะแล้วก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างออกมาให้ดูกันบ้างแล้วนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีการประกาศว่าจะมีฉากที่จะมีแค่ในเฉพาะเวอร์ชั่นตัวละครทีวีเท่านั้นด้วยเนาะนั่นก็คือฉากการพบรักกันระหว่างพระเอกกับนางเอกของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งวันฉายอย่างเป็นทางการของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือวันที่ 11 ตุลาคม 2020 ที่จะถึงนี้แล้วนะฮะส่วนของไทยเนี่ยก็คงต้องรอดูซับกันไปนะครับผมเนื้อเรื่องเนี่ยจะปั่นจะฮาเท่าฉบับมังงะขนาดไหนเนี่ยก็คงต้องรอดูกันนะฮะ มาที่ข่าวต่อไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม ข่าวนี้เนี่ยอาจจะฟังดูเครียดนิดหน่อยเนาะแต่ผมคิดว่าเป็นแง่คิดที่ดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการที่ผู้แต่งการ์ตูนเรื่องด็อกเตอร์สโตนพูดถึงการจ้างงานในราคาเพื่อน ผมไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยจะไม่ได้มีแค่ในบ้านเราเนาะซึ่งสำหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยผมคิดว่าใครๆก็อาจจะเคยเจอกันบ้างนะครับกับการที่มีเพื่อนเปิดร้านขายของหรือว่าทำธุรกิจบางอย่างแล้วจะมีเพื่อนอีกคนเนี่ยไปซื้อในราคาที่ถูกกว่าด้วยคำว่าเพื่อนกันลดให้หน่อย ซึ่งอาจารย์ริอิจิโร่ อินางากิได้เล่าว่าไม่นานมานี้ผมถูกจ้างให้ทำงานในราคาเพื่อน ผมก็เลยตอบเพื่อนไปว่าในงานแบบเดียวกันกับสำนักพิมพ์ชูเอชะเขาจ่ายให้ผมมากกว่า3เท่านะ นั่นหมายความว่าถ้าผมยอมรับงานในราคาเพื่อน ผมก็ต้องตอบแทนและให้ความสนใจในงานของชูเอชะมากกว่างานของคุณที่เป็นเพื่อนผมนะครับ และสุดท้ายเพื่อนคนดังกล่าวเนี่ยก็เข้าใจแล้วก็ยอมจ่ายในราคาปกติ ซึ่งผมคิดว่าราคานี้แหละคือราคาเพื่อน ก็ถือว่าเป็นแง่คิดที่ดีมากนะครับผมกับการออกมาพูดอะไรตรงๆแบบนี้เนาะ เพราะถ้าดูจากคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ดูจะเข้าใจอาจารย์แกดีนะครับ แล้วเพื่อนๆนะฮะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรเนาะสามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับผม โอเคมาที่ข่าวต่อไปเลยนะครับผม ข่าวนี้เนี่ยผมขอรวมข่าว2ข่าวเข้ากันนะครับผม นั่นก็คือการ์ตูนเรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่ากับการ์ตูนเรื่องอุซากิจังประกาศทำซีซั่น2แล้ว จริงๆการ์ตูนที่ประกาศทำซีซั่น2หรือว่าการ์ตูนที่ประกาศวันฉายในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีมากพอสมควรนะครับผม แต่ที่ผมเอามาแค่2เรื่องนี้เนี่ยก็เพราะว่าซีซั่นแรกเนี่ยเพิ่งจบไปได้แค่อาทิตย์เดียวเองเนาะ พี่แกก็ประกาศสร้างภาคต่อซะแล้วนะครับผม แต่ก็คงไม่แปลกกับการ์ตูนที่ยอดคนดูเยอะมากเป็นพิเศษเนาะ เพราะการ์ตูนทั้ง2เรื่องนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นตัวเต็งในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะครับผม ส่วนเนื้อเรื่องหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยแต่อย่างใดนะครับ โดยการ์ตูนเรื่องอุซากิจังนั้นนะฮะเหมือนจะมาเป็นแค่การประกาศเฉยๆเนาะว่าจะทำภาคต่อนะครับ แต่เรื่องสะดุดรักยัยแฟนเช่าเนี่ยหลังจากที่เคยออกมาบอกว่าถ้าแผ่นบลูเรย์หรือว่าแผ่น CD ของเขาเนี่ยขายดีเนาะก็จะมีโอกาสทำซีซั่น2นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับผมว่ายอดขายเนี่ยมันทะลุเป้าไปแล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะก็ได้มีการปล่อยคลิปเสียงของตัวละครสุดน่ารักทั้ง4คนออกมาให้เราหัวใจเต้นเล่นๆกันนะฮะ และถ้าใครอยากฟังคลิปเสียงนั้นนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ สามารถกดเข้าไปฟังเสียงน่ารักน่ารักทั้ง4ได้เลยนะครับผม ส่วนจะมีข่าวดีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านั้นนะครับผมก็คงต้องรอดูกันอาทิตย์ต่อไปนะฮะ มาที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับผม Ewilan's Quest Animation แนวต่างโลกจากฝรั่งเศสปล่อยคลิปตัวอย่างออกมาแล้ว นับว่าเป็นเรื่องดีนะครับผมที่เราจะได้ดูอนิเมะจากประเทศอื่นๆบ้างเนาะ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมเป็นฝีมือแอนิเมชันจากประเทศฝรั่งเศส ที่ถูกดัดแปลงเรื่องราวมาจากนวนิยายเรื่อง La Quête d'Evelyn ขออภัยนะผมถ้าอ่านชื่อผิดเนาะเพราะว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ โดยในเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับเด็กสาวที่อยู่ๆก็ได้ไปต่างโลกในขณะที่เธอเนี่ยกำลังจะถูกรถบรรทุกชนอีกแล้วนะครับผม น่าจะเรียกได้ว่าเป็นประเพณีหรือว่าเป็นธรรมเนียมดีเนาะ เพราะผมก็ไม่คิดว่าการ์ตูนสัญชาติอื่นเนี่ยจะเอามุกนี้ไปเล่นด้วยนะครับ แต่จากที่ดูๆมาเนี่ยก็คงไม่แปลกนะครับผม เพราะว่าในวิดีโอตัวอย่างเนี่ยก็มี Easter egg ที่เกี่ยวกับการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่บ้างเนาะ ทำให้วิธีการไปต่างโลกเนี่ยก็เลยอาจจะเหมือนๆกันไปบ้างนะครับผม ซึ่งถ้าดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยนับว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ และโลกที่นางเอกของเราเนี่ยได้ไปนะครับผมก็ดูแปลกตามากด้วยเนาะ โดยการ์ตูนเรื่องนี้นะผมจะมีกำหนดฉายภายในปี 2021 นะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด 24 ตอนด้วยกันเนาะ ใครที่เบื่อการ์ตูนแนวต่างโลกเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ต้องหันมาดูเรื่องนี้กันบ้างแล้วนะครับผม ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับผม Dragon Quest The Adventure of Dai เผยภาพปกมังงะที่ตีพิมพ์ใหม่ 3 เล่มแล้ว สำหรับเรื่อง Dragon Quest นะครับผมเป็นการ์ตูนที่เคยตีพิมพ์บนนิตยสารรายสัปดาห์โชเนนจัมป์ระหว่างปี 1989 ถึงปี 1996 เลยนะครับ และได้ออกมังงะแบบตีพิมพ์ใหม่ในวันที่ 2 ตุลาคมปี 2020 นี้ไปแล้วนะฮะ ซึ่งมังงะแบบตีพิมพ์ใหม่คราวนี้เนี่ยจะนำมังงะต้นฉบับจำนวน 37 เล่มนะครับผมมาจัดหน้าเล่มใหม่ให้มีทั้งหมด 25 เล่มเนาะซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 บทนะครับและช่วงตอนต่อสู้เนี่ยก็จะสู้ยาวไปเลยนะผมจนจบในเล่มเพื่อให้สามารถอ่านได้แบบไม่มีขาดตอนนะครับซึ่งกำหนดการวางจำหน่ายในญี่ปุ่นก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับผม ส่วนของไทยเนี่ยจะมีการนำมาตีพิมพ์ด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็คงต้องรอดูข่าวกันต่อไปนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเลยนะผมโคตรอยากจะให้นำกลับมาตีพิมพ์เลยนะครับผมเพราะถือว่าเป็นการ์ตูนอมตะอีกเรื่องนึงเลยนะฮะ แล้วก็มาที่ข่าวเล็กๆกันอีกสักข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับผมข่าวต่อไปนะฮะนั่นก็คือข่าวของ The Promised Neverland เตรียมออกมังงะวันช็อตตอนใหม่บนจัมป์แล้วนะฮะ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงปกเล่มสุดท้ายของการ์ตูนเรื่องนี้ไปเนาะแต่ดูๆแล้วเนี่ยก็คงยังไม่ท้ายสุดนะครับผมเพราะว่ามีการประกาศการทำตอนพิเศษที่จะเป็นแบบวันช็อตจำนวน 16 หน้านะฮะบนนิตยสารโชเนนจัมป์ฉบับที่ 44 ที่กำลังจะวางจำหน่ายในวันที่ 5 ตุลาคมปี 2020 นี้แล้วนะครับผมและตอนพิเศษนี้ก็ยังโฟกัสไปยังเรื่องมิเนวาโค้ดหรือก็คือโค้ดลับรูปนกฮูกที่อยู่ในหนังสือที่พวกตัวเอกถอดรหัสได้นะครับ และยังมีข่าวว่าในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้เนี่ยก็จะมีงานจัดแสดงภาพด้วยซึ่งมังงะวันช็อตที่กำลังจะถูกนำมาตีพิมพ์นี้นะครับผมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปจัดแสดงในงานแสดงภาพด้วยก็เป็นได้นะฮะ ก็นับว่าเป็นเรื่องดีสำหรับแฟนๆที่อาจจะยังอยากอ่านต่อกับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมใครที่อยากรู้เรื่องราวในตอนนี้เนี่ยว่าจะเป็นอย่างไรก็คงต้องหาซื้อมาอ่านกันแล้วนะฮะ แล้วก็มาที่ข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะผมนับว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ นั่นก็คือการ์ตูนเรื่องโจโจ้ประกาศอีเวนต์ใหญ่ของอนิเมะ 2021 คาดอาจจะเปิดตัวภาค 6 นะครับ ในยุคนี้เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักการ์ตูนเรื่องโจโจ้แน่นอนนะครับผมเพราะเรียกได้ว่าดังเป็นพลุแตกข้ามปีข้ามศตวรรษกันเลยเนาะ ซึ่งการประกาศครั้งใหญ่นี้นะครับผมเป็นเรื่องที่ต่อมาจากการเปิดตัวหน้าเว็บไซต์สำหรับแจ้งข่าวสารของการ์ตูนเรื่องโจโจ้โดยเฉพาะออกมาเนาะ และหลังจากเปิดตัวเว็บได้ไม่นานก็แจ้งข่าวทันทีนะผมว่ากำลังจะมีอีเวนต์ขนาดใหญ่ของการ์ตูนเรื่องโจโจ้ที่มีชื่อว่า JoJo Bizarre Adventure The Animation Special Event Joestar The Inherited Soul ในวันที่ 4 เมษายน 2021 โดยภายในงานอีเวนต์ดังกล่าวนะผมจะเชิญเหล่านักพากย์ของพระเอกของซีรีส์โจโจ้นะครับผมตั้งแต่โจนาธานโจสตาร์โจเซฟโจสตาร์คุโจโจทาโร่ฮิงาชิคาตะโจสุเกะแล้วก็โจรูโน่โจบาน่านะครับผมมาพูดคุยกันบนเวทีซึ่งเรียกได้ว่ามากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับผมแล้วก็จะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่กับโปรเจกต์ใหม่อีกมากมายด้วยเนาะส่วนข้อมูลอื่นๆของงานแล้วก็ราคาบัตรเข้างานเนี่ยก็จะถูกแจ้งตามมาในภายหลังนะครับผม ซึ่งการประกาศอีเวนต์ใหญ่ในครั้งนี้นะฮะทำให้เหล่าแฟนๆของการ์ตูนเรื่องโจโจ้เนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะครับและได้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการประกาศสร้างอนิเมะภาค 6 ที่มีลูกสาวของโจทาโร่เป็นตัวเอกมาด้วยนะครับผมเพราะมันเป็นงานที่นักพากย์พระเอกของซีรีส์โจโจ้เนี่ยจะมารวมตัวกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีรีส์อนิเมะได้เริ่มฉายเลยเนาะ และชื่องานเนี่ยยังสามารถแปลได้ว่าจิตวิญญาณที่ถูกสืบทอดจึงมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับผมว่าจะมีการส่งไม้ต่อไปยังรุ่นถัดไปเนาะใครที่เป็นแฟนโจโจ้เนี่ยก็คงต้องติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดกันเลยนะครับผม แล้วก็เข้ามาถึงช่วงสุดท้ายนี้แล้วนะครับผมอาทิตย์นี้เนี่ยข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการการ์ตูนเนี่ยไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่จะมีแต่การประกาศเปิดตัวกับการประกาศทำซีซั่นหน้าของอนิเมะเรื่องอื่นๆเนาะ แล้วก็รวมถึงช่วงนี้เนี่ยผมยุ่งๆกับงานที่มหาลัยด้วยนะครับคลิปนี้เลยอาจจะดูสั้นไปนิดนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมอยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับใครที่อยากอ่านข่าวเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ onlinestation.net ได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description ด้านล่างนี้เลยนะฮะ และอีกอย่างนะผมอยากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำข่าวแบบนี้ในอาทิตย์ต่อๆไปด้วยนะครับผมส่วนวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ